จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับโบโลญญาครับแอสตันวิลล่าเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากเลยนะครับทีมของอูไนเอมิลี่ชนะถึง 3 เกมด้วยกันเสมอ 2 เกมโดยที่ไม่แพ้ใคร เกมนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่ก็เพิ่งจะบุกไปชนะฟูลแลมได้ 3-1 ส่วนในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกไปได้ 1-0 โดยที่ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก2เกมแรกนะครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 เกมเลยนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของแอสตันวิลล่านั้นยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของโบโลญญาผู้มาเยือนนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ 1 เกมแล้วก็เสมอไปถึง 3 เกมด้วยกัน โดยที่ในศึกฟุตบอลกาโชเซเรียเกมนัดล่าสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะบุกไปเสมอเจนัว2-2นะครับส่วนในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูล0-2 ก็ต้องบอกว่าโบโลญญานั้นณเวลานี้ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ head to head ของทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับผมดัชนีเกมคู่นี้มองว่าแอสตันวิลล่า1สกอร์ไม่ได้มีเสียต้องไปถึง 2 สกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่นั้นมีความเขี้ยวสุดๆนะครับแล้วก็เกมรุกดูจะมีความมั่นใจอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้ 1 สกอร์ของแอสตันวิลล่าการันตีมีแน่และไปลุ้นเม็ด2ได้สบายๆเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าครับไปกันที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับชักตาโดเนตนะครับผมอาร์เซนอลเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับชนะถึง 4 เกมด้วยกันสะดุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นคือเกมนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธ0-2 ในสถานการณ์ที่พวกเขาต้องเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนหลังจากที่วิลลิสลีบานะครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามทำให้ความเสียเปรียบตรงนั้นก็เลยตก ผลประโยชน์เลยตกเป็นของทางฝั่งบอร์นมัธที่จะเอาชนะไปได้ 2 สกอร์นั่นเองนะครับแต่ว่าในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเอาชนะเปเชไปได้2-0 โดยภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลยังถือว่ามีความมั่นคงนะครับผมในเรื่องของแท็กติกอะไรต่างๆ นานานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับต่อเรื่องของผู้เล่นสูงพอสมควรนะครับส่วนทางฝั่งของชักตาโดเนียสนะครับผม5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับชนะถึง 2 เกมด้วยกันเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดในเกมลีกนี่ก็เพิ่งจะบุกไปชนะโคลอสนะครับ1-0 ส่วนในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ต่ออาตาลันตา0-3 ก็ต้องบอกว่าโดยภาพรวมเนี่ยทางฝั่งของชักตาโดเนียสนั้นค่อนข้างจะฟอร์มโอเคเลยทีเดียวยกเว้นในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับ head to head ของทั้งคู่เคยเจอกันมา 4 ครั้งด้วยกันนะครับก็ต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ 2 ครั้งนะครับโดยที่ เป็นการชนะอาจจะโดยที่เจ้าถิ่นนะส่วนมากจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับแต่ว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็ต้องย้อนกลับไปปี 2010 นู่นเลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าอาร์เซนอล3สกอร์ได้และติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าดูจะมีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะครับส่งผลกระทบต่อการจัดทัพอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับแม้วันนี้จะดูเหนือกว่าเจ้าผู้มาเยือนชักตาโดเนตก็ตามแต่อาร์เซนอลก็ต้องเก็บเรี่ยวแรงนะครับผมไว้ในสู้ศึกกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สุดสัปดาห์หน้าจะเจอกับลิเวอร์พูลด้วยนั่นเองนะครับ3สกอร์ถือว่าค่อนข้างจะสูงเกินไปออกมาคิดว่าอาจมิเกลอาร์เตต้าน่าจะเน้นที่ผลการแข่งขันคู่นี้มากกว่าดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทางฝั่งของชักตาโดเนตนะครับคิดว่าน่าจะบุกมาไม่แพ้เกิน2ประตูอย่างแน่นอนครับไปกันที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับลีดส์ยูไนเต็ดพบกับวัตฟอร์ดนะครับลีดส์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่น5เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากเลยนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะถึง3เกมด้วยกันเสมอไป2เกมโดยที่เกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป2-0 โดยที่ทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับที่3ของตารางคะแนนนะครับ10นัดมี19คะแนนด้วยกันส่วนทางฝั่งของวัตฟอร์ดนะครับผม5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะ2เกมเท่านั้นเองแล้วก็แพ้ถึง3เกมโดยที่แพ้สลับกับชนะมาโดยตลอด5เกมติดต่อกันเกมนัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปโดนทางฝั่งของ ลูตันทาวน์นะครับถล่มไป0-3 โดยที่วัตฟอร์ดนะครับณเวลานี้อยู่อันดับที่8ของตารางคะแนน10นัดมี16คะแนนห่างจากโซนเพลย์ออฟอยู่เพียงแค่2คะแนนเท่านั้นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นลีดส์ยูไนเต็ดที่เหนือกว่านะครับชนะ3จาก5นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่วัตฟอร์ดชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าลีดส์ยูไนเต็ด1สกอร์ไม่ได้1สกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง2สกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของลีดส์ยูไนเต็ดณเวลานี้โดยเฉพาะการเล่นในบ้านเอลแลนด์โรดของพวกเขานั้นค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวสวนทางกับทางฝั่งของวัตฟอร์ดที่เล่นเป็นทีมเยือนทีไรมักจะเสียหายเอามากๆทุกครั้งไปนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสนะครับที่ลีดส์ยูไนเต็ดจะยิงได้2สกอร์เป็นอย่างต่ำเชียร์ไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดได้เลยครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตง top4 ชอบเลยนะครับก็มีแอสตันวิลล่านะครับมีชักตาโดเนตและก็ลีดส์ยูไนเต็ดครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยอดสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตง top4 ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ